ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ เวลาขณะนี้ก็ 11 นาฬิกานะครับ 13 นาทีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 22 เดือนกันยายน 2567 ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ สีประจำวันก็คือสีแดงนั่นเองนะครับ ตัวนี้ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ก็อยู่ถนนหน้าบ้านพักยูทูบเบอร์โคกหนองนา ลุงช่างป้าสวนผักนะครับ ที่มองเห็นอยู่นี่ก็เป็นบ้านพักยูทูบเบอร์โคกหนองนา ลุงช่างป้าสวนผัก ถนนที่เรามองเห็นนี่ก็คือ ถนนลูกรัง ถนนสาธารณะแยกออกมาจากทางหลวงชนบท สน 4068 ตอนนี้ก็พาท่านผู้ชมนะครับ เดินชมบ้านพักยูทูบเบอร์นะครับ แต่ละหลัง นะครับ ตรงนี้ก็เป็นด้านหน้าบ้านพักยูทูบเบอร์นี่ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ เนื้อที่ 50 คูณ 300 เมตร ตัวนี้ก็กำลังไถนะครับ ไถกลบหญ้าไม่ให้หญ้าขึ้นสูง เพื่อเตรียมงานบวงสรวงนะครับ ในวันที่ 9 ถึง 10 ธันวาคม 2567 ตัวนี้เราก็ย้ายที่เก็บของมาไว้ตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะนี่จะมีหลังคาถาวรนะครับ ตรงนี้ ย้ายมาไว้ตรงนี้แล้วนะครับ สำหรับเต็นท์ที่เราตั้งไว้เป็นที่เก็บของนะครับ เราก็รื้อเป็นที่เรียบร้อย ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บรวมถังขยะนะครับ ที่เก็บขยะ เราจะขยะแต่ละถุงแต่ละห้องแต่ละบ้านนะครับ เราก็จะเอามาทิ้งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่าขยะมากน้อยเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บขยะรวมนะครับ ทุกวันพุธนะครับ ทุกวันพุธ เทศบาลเขาก็จะมานะครับ รับขยะที่นี่นะครับ มารับขยะ รถขยะก็จะมารับขยะนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านนั้นนะครับ ด้านตัวนี้แต่ก่อนก็จะเป็นที่เก็บของนะครับ เราก็จะทำเป็นเต็นท์นะครับ เป็นเต็นท์เก็บของ ตัวนี้เราได้รื้อแล้วนะครับ รื้อแล้วก็เอาไปเก็บไว้ด้านนู้นนะครับ ด้านข้างบ้านป้าไทยบ้าน แล้วก็ป้าบุญถินกกอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านย่าอาชิกกอกนี่ครับ แต่ก่อนเราจะมีเต็นท์เก็บของไว้ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ทำสะอาดรื้อออกเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เพราะว่ามันรกนะครับ เราก็รื้อ แล้วก็โล่งนะครับ ต่อไปก็โล่ง ด้านหลังนะครับก็จะเป็นนานะครับ นา ด้านหลังก็จะเป็นนา เดี๋ยวค่อยพาไปดูนานะครับ ถนนหน้าบ้านยูทูบเบอร์ก็จะมาสุดตรงนี้นะครับ แยกมาจากทางหลวงชนบท นี่นะครับ ตรงมาเรื่อยๆ นะครับ ตรงมาเรื่อยๆ ตรงมาเรื่อยๆ นะครับ ก็จะมา อันนี้ก็จะเป็นสวนยาง มาถึงนี้แล้วก็เลี้ยวนะครับ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เลี้ยวขวาก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ถนนก็จะยาวไปเรื่อยๆ นะครับ ยาวไปตามสวนมันสำปะหลัง สวนยางพารา แล้วก็จะไปสิ้นสุดอยู่ที่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 222 นะครับ เลข 222 นี่ก็จะเป็นเส้นหน้าบ้านยูทูบเบอร์นะครับ ของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจะจบก็ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเดินนะครับ นะครับ ก็ฝากผลิตภัณฑ์ของเครื่องหมายทีพีสกิน ไม่ว่าจะเป็นทีพีกาแฟ ทีพีโกโก้ ทีบัคทอนพัดเบต้าคูแคน เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า ครีมบำรุงผิวหน้าทีพีสกิน เซรั่มนะครับ ครีมกันแดด สบู่ฮันนี่โซปนะครับ และก็คอลลาเจน สามารถซื้อหาช่วยลุงช่วยป้าได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0927947526 0985655266 0632425644 ในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้ ฝาก ก็จะพาท่านไปดูนะครับ หลังบ้านยูทูบเบอร์มีอะไรนะครับ หลังบ้านยูทูบเบอร์ ตอนนี้เราก็ดูหน้าบ้านยูทูบเบอร์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูหลังบ้านนะครับ